สวัสดีครับ วันนี้เพจ Pethmotor นะครับจะมาแนะนำของก่อนส่งลูกค้า ตัวนี้เป็นชุดเสื้อฝา 59 ชัก 3 นะครับ แต่ว่าลูกค้าเขาสั่งแค่เสื้อฝาเขามีข้อเหวี่ยงอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ใส่กับชัก 3 ก้านเดิมได้เลย อันนี้เป็นลูก 59 มิลหลบ 4 วาล์วพร้อมกับเสื้อสูบแต่งนะครับ ปาดสลักเรียบร้อยนะครับ เพื่อไม่ให้ ลูกสูบนั่งกับข้อเหวี่ยงนะครับ ใส่กับข้อเดิมชัก 3 ที่เป็นก้านเดิมก็ได้นะครับ ก้านปลาย 13 ก็ได้ที่เป็นก้าน GTX นะครับ บูทเราก็จะมีบูทแปลงให้กรณีเอาไปใส่ก้านเดิมนะครับ ฝาเป็น 4 วาล์ว ใบวาล์วกึ่งล้าง พอร์ตเดิมๆเลยนะครับ รูที่แต้มสีก็คือรูเราที่ เราจะขันคอรีดเข้านะครับ แล้วก็เซตหลังวาล์ว ID ไอเสียให้ไปมีน็อตเสาท่อสแตนเลสน็อตอุดตัวเช็คน้ำมันขึ้นฝาให้ด้วยนะครับ ถ้าปกติก็จะไม่มีน็อตพวกนี้มาให้ ลูกสูบเป็นของอาร์ตพร้อมกับ ประเก็นทินเสื้อแท้ประเก็นฝาทองแดง 59 บูทปลายก้าน CNC ตัวนี้เป็นกระเดื่องวาล์วนะครับ ก็จะแยก ID เสียต่างกัน แล้วก็น็อตตั้งวาล์วก็อยู่นี่ครับ แหวนลูกสูบ สลักกิฟล็อก สปริงวาล์วรีเทนเนอร์ ประกับวาล์วแล้วก็แผ่นปิดลูกปืนแคม ซีลกั้นวาล์วน็อตขันฝาสูบ แหวนรองของเดิม แล้วก็แหวนทองแดง เพิ่มไปให้ แล้วก็แหวนรองสปริง สำหรับฝาซีวาล์วแกนกระเดื่อง ลูกปืนแคมตัวไหนนะครับ เบอร์ 6,000 ของ AMG แล้วก็แคม อันนี้เป็น O-ring ฝาปิดตัวตั้งวาล์วแล้วก็ฝาปิดตัวตั้งวาล์วแล้วก็หัวเทียนนะครับ ครบชุดยกชุดเสื้อฝาใช้ฝาปิดข้างของเดิมที่เป็น 2 วาล์วได้เลยนะครับ ฝาปิดด้านข้างโซลารินนะครับ ก็ชุดนี้ผมไม่ได้ถือตัวเฟืองบิดแคมมาด้วย แต่ก็มีให้ลูกค้าอยู่นะครับ ก็ราคาที่ผมขายอยู่ที่ 6,200 บาทนะครับ ท่านใดสนใจต้องการสั่งซื้อติดต่อได้ที่ Facebook Pethmotor นะครับ